เมื่อโลกไร้ซึ่งความเคารพต่อแผ่นดิน หญิงผู้เป็นวิญญาณของปฐพีก็จำต้องกลับมา งดงามอ่อนโยน แต่มิอ่อนแอ ในยามที่แผ่นดินไร้เสียง เพียงฝ่าเท้าของเธอก็ปลุกพลังชีวิตให้ตื่นขึ้น นางใช้สิ่งอ่อนโยนที่สุด กลายเป็นเกลียวธาตุที่ปลุกชีวิตและปราบเงามืด เพราะพลังของแม่คือการฟื้นฟู ไม่ใช่ทำลาย ด้วยม้วยผมนี้ เธอได้บีบหยาดธาตุจากหัวใจของโลก เพื่อให้มนุษย์ระลึกว่า แผ่นดินให้อภัยเสมอ หากเรารู้คุณ เมื่อมนุษย์เริ่มระลึกถึงผืนดินด้วยหัวใจ พระแม่ก็พร้อมมอบน้ำแห่งชีวิตตอบแทน พระแม่ธรณีไม่เคยจากไป เธอเพียงถอยหลัง เพื่อดูว่า เราจะดูแลแผ่นดินด้วยหัวใจเช่นเธอหรือไม่